กฎหมายเนี่ยมันก็ยังมีการเปิดให้คณะกรรมการเนี่ยมีการพูดคุยกัน แล้วสามารถที่จะกำหนดหลักเกณฑ์ในการร่วมจ่ายได้อย่าลืมนะเราเถียงกันตลอดเวลาว่าประชา
กลุ่มคนรักประกันสุขภาพทั่วประเทศออกโรงยื่นคัดค้านร่างพรบฉบับใหม่ต่อนายกรัฐมนตรี
ถ้ามีการร่วมจ่ายเนี่ยมันจะมีเรื่องของความเหลื่อมล้ำเพราะฉะนั้นไม่ยากการแก้ครั้งนี้
วันที่ 6 มิถุนายน 2560 ตัวแทนกลุ่มคนรักประกันสุขภาพจังหวัดตราดจำนวนกว่า 20 คน เดินทางเข้าร่วมคัดค้านร่างพรบฉบับใหม่ ร่วมกับตัวแทนกลุ่มคนรักประกันสุขภาพทั่วประเทศ ที่รวมตัวกันที่บริเวณหน้าตึกองค์การสหประชาชาติ ถนนราชดำเนินนอกกรุงเทพ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ดุสิต สน.นางเลิ้ง และนครบาล 1 รวมทั้งทหารจากกองทัพภาคที่ 1 คอยดูแลความสงบเรียบร้อย ทั้งนี้เพื่อยื่นจดหมายเรียกร้องไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เพื่อขอให้หยุดกระบวนการแก้ไขปรับปรุง พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช 2545 และเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรับปรุง พรบดังกล่าว เพื่อให้สอบรับกับคำสั่งคสช.ที่ 37/2559 ตามมาตรา 44 ทางกลุ่มคนรักประกันสุขภาพเครือข่ายประชาชน 9 ด้าน ในระบบหลักประกันสุขภาพและเครือข่ายประชาชน ขอเรียกร้องให้รัฐบาลยุติกระบวนการแก้ไขปรับปรุง พรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช 2545 และให้มีการเริ่มต้นกระบวนการแก้ไขใหม่ โดยต้องแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขกฎหมายให้มีความสมดุล และมีกระบวนการสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนอย่างเท่าเทียม โดยจัดให้มีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นต่อพรบฉบับนี้อย่างเป็นธรรม และทั่วถึง โดยประเด็นหลักๆพบว่าองค์ประกอบของคณะทำงานแก้ไขกฎหมาย ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขตั้งขึ้นใหม่นั้นไม่เหมาะสม ไม่เป็นธรรม โน้มเอียงไปในทางเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ให้บริการจากกระทรวงสาธารณสุข เนื่องจากสัดส่วนของคณะทำงาน 27 คน เป็นฝ่ายผู้จัดบริการมากถึง 12 คน สัดส่วนของประชาชนเพียง 2 คน ที่เหลือคือหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง และเนื้อหากฎหมายหลายเรื่องมีแนวโน้มเอื้อประโยชน์ต่อผู้จัดบริการ เช่น การเพิ่มบอร์ด การถ่ายโอนอำนาจการบริหาร เงินเดือนบุคลากร การกำหนดวิธีการรักษา การต่อราคายาเฉพาะ ส่งผลให้มีปัญหาการเข้าถึงบริการของประชาชน รวมถึงงานส่งเสริมป้องกันโรค ที่เดิมเป็นของคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ให้กลับไปเป็นของกระทรวงสาธารณสุข
เนี่ยนะในฐานะเป็นเครือข่าย9ด้านของจังหวัดตราดเนี่ยเราทำในเรื่องของ หลักการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเคยภาคภูมิใจว่า สำนักงานหลักประกันสุขภาพ10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการดูงานมากมายจากต่างประเทศ แล้วก็มีในเรื่องของการมีส่วนร่วมภาคประชาชน แต่ตอนนี้วันนี้กำลังที่จะแก้ในเรื่องของตัวบทกฎหมายที่จะให้สัดส่วนของประชาชนน้อยลงไปถามว่าเวลาถ้าสัดส่วนน้อยลง เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเสียงน้อยเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้นตัวที่หนึ่งที่เราหวั่นเกรง ตัวที่สองเนี่ยเรากำลังมองว่าในเรื่องของการที่จะมามีระบบของการที่ย้อนกลับไปคืนให้กับทางสาธารณสุขเนี่ยกระทรวงเข้าไปจัดซื้อยาเองเนี่ยมองเป็นเรื่องของล็อตใหญ่ๆซื้อของเยอะๆล็อตใหญ่ๆเนี่ยมันย่อมจะถูกแต่เนี่ยตอนนี้เรากำลังใช้ภาษีราษฎรในการบริหารจัดการเพื่อตัวเรา แล้วเราก็กลัวว่าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยมันเกิดระบบซึ่งแบบพูดง่ายๆเหมือนพูดง่าย IMF ในระบบของเราเนี่ยเราก็กลัวว่ามันไม่มีความมั่นคงในการรักษาพยาบาล ซึ่งจะทำให้ประชาชนย้อนกลับไปสู่ในการที่หวาดหวั่นในการต้องมาดูแลสุขภาพหรือรักษาพยาบาลด้วยตัวเอง
คือเราไม่เห็นด้วยกับที่เขาจะออกกฎหมายนี้
แน่นอนการแก้กฎหมายแต่ละข้อเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูเลยว่าค่อนข้างที่ทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงตามที่เราเคยภาคภูมิใจว่าต่อไปนี้เราจะไม่หมดเนื้อหมดตัวแล้วนะจากการรักษาพยาบาล อย่างเช่นกรณีที่มีในเรื่องของการจ่ายร่วมจ่ายเท่าไรยังไงเป็นยังไงอะไรบ้างคำว่าจ่ายร่วมในอนาคตสมมุติว่า เขียนไว้แค่นี้แล้วบอกว่าต้องจ่ายร่วมผ่าตัดทีแสนกว่า 50,000 มาจากไหนสมมุติแต่ในปัจจุบันเนี่ยทางสปสช.เนี่ยได้มีการบริหารจัดการกับหน่วยพยาบาลทั้งหลายแหล่หน่วยบริการเนี่ยพวกเรารักษากันฟรีแต่ใครอยากเป็นนะถามจริงใครอยากเป็นดังนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะจะต้องฟังเสียงประชาชนด้วย 48 ล้านคนที่อาศัยในเรื่องของการใช้หลักประกันสุขภาพอย่างนี้ค่ะ
ค่ะแล้วพูดถึง ทำไมถึงอธิบายถึงประชาชนที่เขายังเข้าไม่ถึง แล้วก็ไม่เข้าใจในเรื่องนี้อ่ะ
เวลาประชาชนเขาเข้าไม่ถึงเนี่ยเรามีในเรื่องของศูนย์รับเรื่องร้องเรียนซึ่งภาคประชาชนบริหารจัดการแล้วเราก็เข้าไปเนี่ยมีการบรรยายเวทีเดินตลาดนัดนู่นนี่นั่นบอกเขาว่าสิทธิ์ของเรานะนี่เป็นสิทธิ์ของเรานะเลข13หลักที่มีอยู่นะให้เขาเข้าใจอย่างเช่นเมื่อ1 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสิทธิ์เรื่องฉุกเฉินโรงพยาบาลเอกชนและรัฐที่ใกล้ที่สุดจะต้องรับแล้วก็ดูแลเราเนี่ยพูดง่ายๆว่านะต้องไม่ต่ำกว่า72ชั่วโมงนะป่วยหนักถึงจะเข้าไปสู่โรงพยาบาลหลักของเราได้ตกลงว่าพ่อแก่แม่เฒ่ารู้ไหมว่าตัวเองมีสิทธิ์อย่างนี้เอาหลักๆเลยตัวนี้มันจะทำให้ตัวอื่นๆเนี่ยมันเป็นเหมือนโดมิโนก็คือ ต้องเอาในเรื่องชุดกรรมการ ของในฝั่งประชาชนเข้าไปให้มีจำนวนพอเขาเรียกว่าพอทำงานกันอย่างยุติธรรมอ่ะไม่สองสามมาตรฐานน่ะอย่าถ้าเราเหลือน้อยเนี่ยถามว่าเสียงเราไปอยู่ตรงไหนแต่ขอให้ว่าสัดส่วนของกรรมการเนี่ยในระดับชาติเนี่ยในบอร์ดเนี่ยให้มาฝั่งในภาคประชาชนให้มันดูแบบสมน้ำสมเนื้อค่ะ
ษาการดูแลเรื่องสุขภาพซึ่งเป็นสิทธิไม่ใช่เรื่องของการประชาสงเคราะห์นะคะ